สุดซึ้งเสี่ยโป้ช่วยซื้อลอตเตอรี่ของคุณลุงพร้อมลูกพิการขาย บอกไม่มีเงินกินข้าว ลอตเตอรี่ขายไม่ได้ ลุงถึงกับก้มกราบ เฟซบุ๊ก เสี่ยโป้อานนท์ได้โพสต์ภาพคุณลุงที่ขายลอตเตอรี่ พร้อมระบุว่าเช้ามีเรื่องราวก็ แปดโมงเช้าครับ ลุงคนหนึ่งพาลูกพิการทางสมอง และน้องชายพิการ ลุงก็พิการ นั่งรถมาหน้าบ้านรอตั้งแต่หกโมงเช้า ผมลงมา แปดโมง ลุงแกบอกว่าผมขายลอตเตอรี่ไม่ได้เลย ลูกผมยังไม่ได้กินข้าว กินแค่น้ำ ผมไม่รู้จะทำยังไง คนบอกให้มาหาเสี่ยโป้ ซึ่งผมช่วยไป สามหมื่น บาท เพื่อให้เขาได้ประทังชีวิตรอดต่อไป ที่ผมช่วยเพราะเขาพิการยังดิ้นรนทำมาหากินแล้วมันไม่รอด เขาคงไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้โทรศัพท์ของเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาล ผมเชื่อว่าท่านประยุทธ์จะพาคนพวกนี้รอดไปได้ครับ ท่านประยุทธ์ครับ พอมีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพนันให้ผมสักที่ไหม เดี๋ยวรากหญ้าผมดูแลเอง ฮ่าฮ่าฮ่า เลิฟประยุทธ์
เดี๋ยวก็มาซื้อ
เก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ใบละร้อยมัน
อันนี้มียี่สิบเจ็ดใบยี่สิบเจ็ดคู่
ยี่สิบเจ็ดใบห้าสิบห้าสิบสี่ใช่ไหม
อืม
ห้าพันสี่หรือว่า
อืม
อันนี้
อันนี้ ห้าสิบสามใบ
ห้าพันสามห้าพันสี่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเศษ
สี่สิบห้าสี่สิบสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบครับ
เอาไปสองหมื่นนะ
ขอบคุณครับ
คนไม่ต้องไม่ต้องลงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ย กราบ
ลุกลุกไม่ต้องไม่
ไอ้ละ
กราบไม่ได้ค่ะ
ต้องไม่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 ต้องลุก
ไอ้หลานผมนะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไม่เป็นไรเออเล่นที่ท่าดินแดง
เจริญเจริญ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงลุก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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไอ้นี่เดี๋ยวผม อายุสั้น
อายุยืนนะเชื่อผมรวยอะ
เอาไว้ไอ้นี่เนี่ยให้สองหมื่นนะ
โดยโพสต์ดังกล่าวได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย โดยได้ชื่นชมเสี่ยโป้ที่ได้ช่วยเหลือคุณลุงคนนี้ รวมทั้งยังมีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนมาขอรับบริจาคจากเสี่ยโป้อีกด้วย